สงกรานต์ค่ะนั่นก็คือการสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่นะคะไดอาน่ากรุ๊ปพัทยาค่ะก็ได้จัดกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เนื่องในวันครอบครัวนะคะและเพื่อเป็นการสร้างสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ
ที่ไดอาน่าการ์เด้นนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลสงกรานต์นอกจากนี้นะคะยังพบว่าได้รับเกียรติจากนายรณกิจเอกสิงห์รองนายกเมืองพัทยานางโสภินเทพจากกรรมการผู้จัดการโรงแรมในเครือไดอาน่านายนิติคงกลุดผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาสำหรับประเพณีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนั้นนะคะเป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความเคารพนบนอบต่อผู้ใหญ่ค่ะและเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้พบว่ามีกลุ่มเด็กและเยาวชนจากศูนย์พัฒนาและคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กโดยการนำของนายสุภกรโนจาและครูข้างถนนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแสดงความกตัญญูในวันนี้ด้วยค่ะ
ณศูนย์ประชุมจักรเทพพิมานนะครับ พิธีการจะเริ่ม สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับ พนักงานทุกคนนะครับขอให้อยู่ร่วม สวดมนต์นะครับทำพิธีทำทำวัดเย็นด้วยกันนะครับ
ในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะก็คงจะมีกิจกรรมการสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่มานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะ